สายยางรั่ว เรื่องกวนใจที่เราแก้ปัญหาได้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านและทีช่องวุฒิชัย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหาสายยางรั่วแบบนี้นะครับ เราแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆ ตามมาดูกันเลยครับ ถ้าเกิดปัญหาสายยางรั่วแบบนี้นะครับ เราควรปิดน้ำกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราเช็ดทำความสะอาดตรงแผลที่สายยางรั่วนะครับ เราควรเช็ดให้แห้งเลยนะครับ เมื่อเราเช็ดสายยางตรงที่มีแผลรอยรั่วนะครับ จนแห้งแล้วเราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ โดยการง่ายๆโดยการใช้สิ่งนี้กันเลยครับ กาวร้อนหรือว่ากาวช้างนะครับหยอดเข้าไปตรงบริเวณที่เป็นรอยรั่วของสายยางนะครับ เห็นรอยดำๆไหมครับ เดี๋ยวผมจะใช้กาวร้อนหรือกาวช้างนะครับหยอดลงไปเลยครับ เราควรแบะนิดหน่อยนะครับ ให้กาวร้อนและกาวช้างนะครับซึมเข้าไปสู่แผลของอรอยรั่วของสายยางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับ ว่าสายยางที่เราแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ เป็นรอยรั่วน้ำรั่วไหลนะครับ เป็นสิ่งกวนใจที่เราแก้ปัญหาได้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ผ่านไปสิบนาทีแล้วครับ หลังจากที่เราหยอดกาวร้อน ไว้ที่สายยางที่เป็นรอยรั่วนะครับ ตรงบริเวณนี้เห็นไหมครับ ยังมีคราบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับกาวแห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับว่าสายยางตรงที่เราหยอดกาวไว้ที่เป็นรอยรั่วนะครับ สายยางจะยังรั่วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดน้ำมาแล้วนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสายยางตรงบริเวณนี้นะครับ ที่เราหยอดกาวไว้จะรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะหักสายยางนะครับ เห็นไหมครับ สายยางที่เราต่อไว้หรือหยอดกาวไว้นะครับ ไม่มีน้ำรั่วออกมาแล้วครับแสดงว่าวิธีนี้นะครับการแก้ปัญหาสายยางมีรอยรั่วนะครับน้ำจึงรั่วไหลได้วิธีนี้อุดได้แน่นอนและน้ำไม่รั่วอีกต่อไปแล้วครับและถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในวิธีการอุดสายยางที่รั่วน้ำรั่วไหลนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องไทย p.channel ได้นะครับและวิธีนี้นะครับได้ประโยชน์มากเราจึงนำไปใช้ภายในบ้านของเราได้เลยครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไทย p.channel จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ไปใช้ในครัวเรือนอยู่เป็นประจำเลยครับ เห็นไหมครับน้ำไม่รั่วไหลอีกต่อไป